ลง ลง ลงเลย อย่าไปเล็งโดนมันนั้น อย่าเล็งโดนมันนั้น ลงเลย ลงเลย อย่าเล็งโดนมันนั้น <coughs> ลง สวยแล้ว สวยแล้ว ลงเลย ลงเลย หนึ่ง สอง สาม ปั๊บ ดี ลงข้างหลังซ้ำบัดนี้ ได้เสียครับบัดนี้ ได้เสีย เข้ามาติดบ่วง เข้ามา ติดบ่ ติดไป ติดไป เอา คือสิบ่ติด ติดแล้ว บ่ติด เรียบร้อยผม เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยแล้ว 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 มึงบ่ มึงบ่ มึงคือออกยากแท้ หือ มึงคือออกยากแท้ หือ จับนกครับผม ครับ ก็ให้ นี่ ตอนนี้เวลา 7 โมง 50 ครับผม โอ้ย ตัวไม้นะครับ ตัวไม้มาทีหลังครับ ตัวนี้ลงก่อนครับ อ่ะ ครับผม เบิ่งตัวนำกันครับ นี่ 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 เอายากแท้ หือ หือ เอายากแท้ หือ เอา มันตายแล้วนะ มันตายแล้วนะ เรียบร้อยครับ แต้มที่ 30 ครับผม มีดีหยังบ่ สมเฮ็ดยากเฮ็ดซ่าแท้ เต็มเต็มคอครับ ไปในรอด หลังจากที่สองมื้อก่อนหน้านั้นติดแล้วหลุดนะครับ พลาดไปสองแต้มนะครับ บ่วงชุดเดียวกันนี่ล่ะ วานเบิดมันแล้วบ่ บ่วงมันเผาถิ่ม มันยังหมานอยู่ครับ เก็บไว้ใช้งานต่อ ไป กลับครับผม สิ 8 โมงแล้ว เฮ็ดงานครับ